อุ้มทวีพร มิสแกรนด์ชุมพร คว้ามงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 สวยสะกดทุกสายตา วันนี้แล้วที่เหล่าแฟนนางงามจะได้เห็นโฉมหน้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 หรือ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ คนที่ 11 ผู้ได้ครองมงกุฎหัวใจแห่งแกรนด์ ซึ่งทำมาจากทองคำ 24K เป็นตัวเรือน ประดับเพชรแท้บริสุทธิ์และอัญมณีสีเขียว green sapphire และ lemon quartz มูลค่า 1,200,000 บาท พร้อมประกาศรางวัล Best National Costume ด้วย มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 รอบตัดสินจัดขึ้นที่ MGI Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้าโชว์ดีซีถนนพระราม 9 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปผู้ชมทางบ้านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ในช่องทางของ Miss Grand Thailand ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีมิสแกรนด์ชุมพร อุ้มทวีพรพริ้งจำรัด คว้ามงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ไปครองคนที่ 11 ของประเทศไทยเป็นตัวแทนไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ณ นครโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม ในเดือนตุลาคมนี้ส่วนรองอันดับหนึ่งได้แก่มิสแกรนด์ภูเก็ต เทียทวีพานิชพันธ์ รองอันดับสองได้แก่มิสแกรนด์กรุงเทพ พิมพิมจิรา รองอันดับสามได้แก่มิสแกรนด์เลย สแน็ค อัชรี และรองอันดับสี่ได้แก่มิสแกรนด์แพร่ เกตเกตวลี